ความแล้วตอนที่เดิมฮ่าฮ่าหวัดดีหวัดดีลูกค้าทุกคน ร้านของเรายินดีต้อนรับทุกคนนะ ก็สามารถใช้บริการกันได้เลย เฮ้ยตัวแต่คนข้างเขาคือใครอ่ะ เฮ้ย คนที่อยู่ข้างๆอ่ะ ฉันอ่ะ คือคนที่มาใช้บริการแต่ก่อน แต่ว่าอย่าไปใช้บริการของมันนะ ไม่งั้นแกจะเป็นเหมือนฉัน ถ้าแกไม่อยากเป็นเหมือนฉันเราก็รีบหนีไป เฮ้ย ว่าแต่ทางออกมันอยู่ไหนอ่ะ
โอเคดี
อุ้ยสบายดียังสบายดีอยู่ แต่ว่าเหมือนเรามาเกิดในเมืองยักษ์เหรอเนี่ย
คู่คนเราสามารถ skip ไปได้ไหม
ได้เหรอ <laughs> เฮ้ยแบบเขาออกแบบมาดี อ้าว แต่ว่าเราไม่สามารถ save ได้คุณนิดา
อ้าว
งั้นเราก็ต้องกลับไปก่อน <laughs> เฮ้ย เจอ logic แต่ว่ามึงอย่างนี้ก็ไม่ดีนะ กลับไปกลับไปกลับไป มันไม่ save ให้เรา มันไม่ save ให้เรา เราต้องกลับ ทำไมตรงเนี้ยผมลืมกระโดด
ไม่พูดตรงนี้ไม่รู้เนี่ยผมตัวเล็ก
เห มือนตรงนี้เป็นกระดุมยักษ์นะเนี่ย เหมือนเราโผล่มาในเมืองยักษ์ของจริงนะเนี่ย
คุณผมตัวเล็ก
ไหน ยังไงอะ อ๋อ ลงไปได้ nice นี่ไง นี่เลยไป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 
ตัวเล็กน่ารัก
แล้วก็สามารถข้ามไปจากตรงนี้ได้ แต่ก็ไม่สามารถ save ได้ <laughs> ตอนนี้ไม่สามารถลงไปได้ อันนี้เราต้องทดสอบความสามารถของเรานะเนี่ย ไม่แน่เราอาจจะโดนเข็มแทงก่อนก็ได้ ไม่แน่
อ้าวอันนี้มันลงไปไม่ได้
อันนี้มันลงไปไม่ได้ ไปไปถุงเท้าลอยได้ใช้ดาวนี่เหรอเนี่ย
ไม่เงินใครเอาเงินมาซักในอันนี้เนี่ย
ฮะ เงิน ถามจริง เอาเงินมาซักเหรอ
อ๋อคนผมนึกออกแล้ว อาจจะเป็นเงินที่อยู่ในกางเกงที่เขาอาจจะลืมเอาออก
ไม่แน่ไม่แน่ เราขโมยได้ไหม
นี่ประเด็น
ถ้าเอาไปขายนี่น่าจะได้เงินเยอะนะเนี่ย
คุณประเด็นคือเงินมันไม่เปียกด้วย
ใช่ อุ้ยเสื้อสปอนบ๊อบเหรอเนี่ย <laughs> สปอนบ๊อบใช่ปะมันคือสปอนบ๊อบปะ
สปันบ๊อบของเด็ก
อุ้ยไนท์
แต่ทำไมมันใหญ่กว่าตัวเราอะ
ใช่ กระดุมนี้ห้ามโดนนะครับทุกคน เราห้ามโดนตรงนี้ เราห้ามโดน ต่อไปเราก็ต้องสไลเดอร์ลงไป
สไลเดอร์
ไม่สิ มันไม่สไลด์ <laughs> มันไม่สไลด์
แล้วต้องเดินลงไปเอง
ต้องเดินลงไปเอง
ไม่น่าสนุกเลย
มันไม่สนุกเลย โอเค มาด่านต่อไป
อ๋อเป็นเครื่องยนต์
เหมือนเป็นแบบ เป็นแบบที่เครื่องยนต์อะไรประมาณน่ะ ไม่ใช่รถนะ
ทำเสื้อให้เล็กลงด้วยนะ
มันทำอาจจะทำให้เสื้อเล็กลงด้วยนะเนี่ย ดาวนี่ทำให้เสื้อเล็กลง โซงั้นเหรอ นี่เลยลงไปข้างล่าง อุ้ย เรามาอยู่ในกองเสื้อผ้าเหรอเนี่ย
ที่นุ่ม
ที่นุ่มเหรอ เราต้องไปทางไหนต่อคุณนิดา
มันเต็มหัวผม
ผมอยู่ในกองเสื้อผ้าเนี่ยคุณนิดา ไปไหนไปไหน เราต้องไปทางไหน อ๋อ บันไดอยู่ตรงนี้เหรอ
เย้
นี่บันไดอยู่ตรงไหนคุณนิดาอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่ะ
โอเค ไปไปไป
มันออกไม่ได้
ไม่ใช่ เราไม่ได้เราไม่ ฮะ อ้าว ทำไมเราติดอยู่ที่ด่าน 28เนี่ย
อ๋อนี่ไงคนผมเห็นแล้วนี่มาตรงนี้แล้วก็กดปุ่ม
ไหน อ๋อ มัน ไหน อ๋อ เห็นแล้ว แต่ป้าผู้หญิงคนนั้นเขาก็ยังติดบั๊กประตูอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ป้าผู้หญิงเขาก็ติดบั๊กอยู่ตรงประตูอยู่ตลอดนั่นแหละ โอเค เฮ้ย อันนี้มันเป็นโรงงานซักรีดเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่มีวันได้ออกไปจากโรงงานฉันหรอก เฮ้ยซวยแล้วเราต้องรีบออกไป ไม่ มันตามมาแล้ว นี่นี่นี่มันตามมาแล้ว โอเคโอเคโอเคหลังจากที่มันออกไปเปิด
ใครเจ๊
yes เฮ้ยพวกนาย ฉันน่ะติดมาจากตรงนี้น่ะฉันเป็นกับดักของพวกมันมันเอาฉันไปฆ่าแล้วก็บดขยี้ฉันทำแบบนี้ แต่ตอนนี้น่ะเธอใช้สะพานของฉันไปก่อนได้เลย โอเคโอเค แต่ว่ากลับมาช่วยฉันด้วยนะ โอเคได้เลยได้เลยได้เลย แกไม่มีวัน
สรุปว่าไม่ได้กลับมาเพราะว่าไม่ได้กลับมาแล้ว
แกไม่มีวันได้ออกจากที่นี่หรอก ชึบเปิดเครื่องทำงาน เอ้ย ตายแล้ว มันจะอันตรายขึ้นเหรอเนี่ยคุณนิดาเราต้องรีบออกไปแล้ว ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ คุณนิดาทางออกอยู่นั้นรีบไป
เย้ออกจากหน้าต่างจิ๋ว
อย่างหน้าต่าง อันนี้ทางออกที่ดีคือหน้าต่างนะคะ ไม่ใช่ประตู เฮ้ย นี่คือเราหนีออกมาจากหน้าต่างแล้วนะเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าทางต่อไปของเราคือเราต้องไปตรงนี้เหรอเนี่ย
เราต้องมาตรงราว
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
หน้าต่าง
เอ้ย แกทรงตัวให้ดีๆนะ ถ้าแกทรงตัวไม่ดีแกอาจจะตกตายได้ โอเคโอเคโอเค
มันก็ต้องตกตายอยู่แล้วอ่ะ
อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ นี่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  โอเค ผ่านไปได้ ผ่านไปได้ ขึ้นบน ขึ้นบน
พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกมาแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่ อ๋อ ตรงนี้ แก พอแกกดใช้สีเหลืองตัวนี้ มันก็จะแกอาจจะทำให้แกวิ่งเร็วแบบ 300% นั่นไง คนนี้ดักเข้าไปแล้ว โอเคเลย ฉันจะพยายามนะ ไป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  วิ่ง วิ่งมันเร็ว มันเร็วมากนี่ด้าโอ้ยผมโอเค โอเค โอเค ทางนี้ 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 โอเค นี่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 โอเค ได้แล้ว นี่แหละ ทางนี้ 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 นั่นไง มันเร็วเกินไปอาจจะทำให้แกร่วงได้ โอเค ครั้งนี้ฉันจะระวัง
แล้วมาแสงสีฟ้าแสงสีนี้มันปกติแล้วสรุปมันคืออะไร
ไม่รู้
ไฟฟ้า
มันคือ ดาวนี่ มันคือดาวนี่ มันคือดาว
ดาวนี้ที่ทำให้เร็วขึ้น
ใช่ ดาวนี่ที่ทำให้เร็วขึ้น มันเป็นดาวนี่
อ๋อ
ดาวนี่สูตรทำให้เร็วขึ้นนะ
ผมรู้แล้ว มันคือน้ำมันที่ทำให้ดาวนี่ปั่นได้
อ๋อ อย่าแตะสีขาวนะ ให้แตะสีฟ้าเอาไว้โอเคโอเคโอเค ไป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  โอ้โหอย่าแตะสีขาว โอเค คุณนิดาสงสัยเขาเขียนงานมากเลยเนี่ยคุณนิดาจริงไหม
ดูเขาลอยได้ด้วยโอ้โห
เขาลอยได้โอ้โหเก่งอ่ะไปไปไปขอเยี่ยมหัวหน่อยนะเอ้ยอย่าเยี่ยมหัวฉันฉันยิ่งหนักอยู่
<laughs>
คือน็อตที่แบบ ความละเอียดความรุนแรงน้อยคือเขาต้องแบบทำให้น็อตร้อนก่อนถึงมันจะเสียบเข้าไปได้ ไปไปไประวังนะ
พวกผมอยากทำแบบ ทำได้ด้วย
แต่ว่าใน iPad ยาก ก็ได้นะ เฮ้อโกง ไม่ เอ้ยเป็นไงบ้างคุณนิดา
เอื้อตายเหมือนกัน อีกนิดมือเอื้อไปอีกนิดนึงก็จะไปถึงที่ checkpoint แล้ว
มากันต่อ นี่ parkour master <laughs> ผ่านได้โดยไม่อะไร นี่แหละ แล้วเขามาแล้ว เขามาแล้ว
ไม่ใช่ข้อสุดท้ายตายนะ
เฮ้อ นี่แหละ เฮ้ยนาย แต่ตรงสีแดงๆอ่ะมันจะพานายไปตรงนั้นนั่นแหละ อ้าวทำไมผมแตะแล้วมันร่วงอ่ะ โอ้โหตายตาย
ก็อยากกดกระโดดก่อนสิ
ดีแหละเยี่ยม ดีเลย
แล้วก็ขึ้นเครื่องอะไรก็ไม่รู้ไป
เราต้องขึ้นเครื่องนี้ไปเหรอ โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแม่จ๋าลูกจะมาแล้ว
ไปไปไป ไปทางนี้ไปทางนี้ เราก็ต้องปากูกันไปเรื่อยๆนะเราก็จะได้กลับบ้านกันสักทีนะครับทุกคน
ปรากฏเราได้ติดอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย
ไม่เราห้ามติดตรงนี้เย้ เย้นายมาแล้วแต่ว่า นายผ่านมาได้ไงอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนายก็พาฉันมานี่ฉันไม่ได้พานายมานะ เฮ้ยแต่ว่านายมาได้ไงอ่ะอ๋อฉันมี magic น่ะฉันเป็นผู้นำทางอ่ะเออฉันมีพี่น้องหลายคนน่ะโอเคโอเคโอเค เย้เก็บเหรียญเก็บเหรียญเราจะได้กลับบ้านแล้วคุณนิดา เย้
นี่คุณพระเจ้าเขาเสกอันนี้มาให้เรา
ไหน
เราต้องเอาเหรียญไปให้
นี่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 เราได้อันนี้
เราต้องเอาเหรียญไปให้เขา
Extra Speed เอ้ยได้ดีนะ
พระเจ้าเสกมาให้เราต้องเอาเหรียญไปให้เขา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยช่อง THESPORTOFBOY ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย นี่นะบ๊ายบายเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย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 
ย